คำสอนที่พระศาสดาสอนมากที่สุดคืออะไร อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เข้าใจกันดีไหม ไม่ง่ายนะ โลกธาตุนี้ไม่ว่าจะเป็นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ตกอยู่ภายใต้สามข้อนี้ คือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ นะเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆไม่หยุดเสื่อมเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆสิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆดับไหมโยม ดับ ความดับนี้ดับมาจาก สิ่งที่เกิด ไม่ใช่ดับจากสิ่งที่ไม่เกิด สิ่งที่เสื่อมได้ต้องมีเกิดก่อนจริงไหม ดังนั้นการเสื่อมจึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคืออะไร คือเกิดใช่ไหม เพราะมีเกิดจึงมีเสื่อมใช่ไหม เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งที่เป็นเหตุและสิ่งที่เกิดมาแต่เหตุหนึ่งกับสอง ดังนั้นหนึ่งพระองค์เรียกธรรมอันเป็นเหตุ และสองเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเกิดมาจากนี้เกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้ รูป เป็นอนัตตาถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธมีรูปใดที่นั่งอยู่ในนี้ไม่เคยอาพาธไหม ไม่มี รูปเป็นไปเพื่ออาพาธรูปจึงเป็นอนัตตา นะ นี่ทรงบัญญัติออกมาหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตา จึงเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมด้วยอนัตตาไม่ได้อยู่ๆลอยๆว่านี้เป็นอนัตตาอนัตตาต้องเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือทุกขัง พระองค์จึงบัญญัติว่า ทุกเขอนัตตสัญญา ถ้าเจริญทุกขสัญญามากๆอนัตตสัญญาจะมั่นคง นะ อนิจเจทุกขสัญญาถ้าเจริญอนิจจังมากๆทุกขสัญญาจะมั่นคงถ้าโยมเห็นไม่เที่ยงมากๆโยมจะเห็นความดับ ถ้าโยมเห็นความดับมากๆโยมจะเข้าใจอนัตตา อนัตตาจึงเป็นธรรมชาติของก้อนนี้กระดาษแผ่นนี้ เมื่อเห็นอนัตตาแล้วจะเกิดอะไร อ่าตัวเนี้ยตัวยาก นะเมื่อเห็นกระดาษนี้เป็นอนัตตาแล้วจะต้องเกิด ปัญญา ว่า นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นั่นไม่ใช่ของเราคือเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่เป็นเราคือเนโสหมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราคือนะเมโสอัตตา ดังนั้นนะเมโสอัตตาไม่ใช่อนัตตานะ อนัตตาคือคุณสมบัติของไอ้ก้อนนี้ และเมื่อเราเห็นไอ้ก้อนนี้เป็นอนัตตาแล้วเราจะเกิด ปัญญา แยก สิ่งที่ถูกสังเกตกับผู้สังเกตออกจากกัน เรียกว่าเป็นการถอนอหังการมมังการหรือถอนมานานุสัย ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา โดยพระองค์เนี่ย ยกอุปมาเหมือนกิ่งไม้ใบไม้ เธอเห็นคนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นและเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่รู้สึก พระพุทธเจ้าก็ถามต่อเพราะอะไร สาวกก็ตอบง่ายๆธรรมดานั่นเองอย่าไปคิดเยอะ ก็เพราะว่ากิ่งไม้มันคือกิ่งไม้มันไม่ใช่ฉันมันไม่ใช่เรา ง่ายๆนี่คือธรรมดาเลย ก็เราเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้แล้วถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาจนเหลือขี้เถ้า เราเป็นขี้เถ้าไปพร้อมกับมันไหม ไม่ใช่ ดังนั้นมันกับเราคนละตัวกัน จึงเกิดผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตแยกออกจากกัน แต่พระองค์ไม่ได้ให้สังเกตแค่กิ่งไม้พระองค์ให้สังเกตว่า รูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย ตาไม่ใช่ของเธอ หูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย การละเสียได้นั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายสิ้นกาลนาน